เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะผม อ่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ไอ้ตึกบ้านนี้มันคืออะไรครับผม อ๋อผมรู้สึกว่ามันจะเป็นหอพักนะทุกคนนะเอา เดี๋ยวนะทำไมรถผมออกไม่ได้อะเอา ผมต่อไอ้ผมถอดพ่วงเออผมถอดพ่วงจะมาต่อทำไมแล้ว โอเคนะผมผมก็อ่ามันมีคือมันมีภารกิจอ่าให้มาทำอ่าไอ้หอพักตรงนี้อีกนะผม มันเป็นเหมือนไอ้ไอ้ที่ติดต่อที่เราว่าเป็นที่ติดต่อซื้อขายอ่ะที่ติดต่อหอพัก นะผมเนี่ยไอ้ด้านหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นหอพักนะผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไอ้ เนี่ยมันเป็นเหมือนมันเป็นบ้านพักอะไรสักอย่างนึงนะผมเนี่ย มันไม่เหมือนหอพักนะครับเนี่ยไอ้บ้านเนี่ยโอ้โห ซึ่งมันให้เรามาทำอีกอะทุกคนนะครับมันให้เรามาทำตรงนี้อีกนะครับซึ่งผมก็ออกเข้าเกมใหม่หลายรอบมากรีเซ็ตหลายรอบมากแต่ก็ไม่หายครับผมนะ นี่ผมก็บริเวณตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราจะทำเลยแล้วกันนะผมนะ ก็ในเมื่อมันเอ่อมาแบบนี้เราก็ทำเลยนะผม <laughs> มาทำเลย ผมก็ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นตึกใหญ่ๆนะผมที่ไหนได้โอ้โห ตึกแม่งไอ้เป็นตึกขาวกับตึกไอ้บ้านี้อยู่ดีนะผมนะ โอเคก็ไม่เป็นไรครับผมนะก็เกมเขามาแบบนี้ก็ เอาแบบนี้แหละนะผมนะไปเดี๋ยวเราขุดกันเลยครับ ก็เหลืออีกสองตารางครับผมนะเหลือเหลืออีกสองตารางอยู่บริเวณนู้นก็จะเป็นตึกไอ้ตัวนี้แหละตึกที่เราทำไอ้นี้แหละ นะผมเนี่ยตึกตัวเนี้ยเออนะผมตึกตัวนี้แหละนะครับผมแล้วก็ตึกขาวนะครับผมตึกขาวตึกเนี้ยนะครับผม อีกสองสองตารางเนี่ยเออนะครับก็มีแค่นี้ครับผมนะ ผมคิดว่ามันเป็น เอ่อห้องเช่าเหมือนเหมือนกันนี่แหละไอ้ไอ้บ้านเนี้ยนะครับผมนะน่าจะเป็นห้องเช่าเหมือนกันนี่แหละนะครับ นะแต่ว่ามันสวยกว่าเนาะมันก็อาจจะราคาแพงกว่านะครับ นะผมไป ก็เดี๋ยวเราก็จะขุดให้เหมือนเดิมครับผมนะขุดให้เหมือนเดิมก็อย่างว่าแล้วมันเป็นไอ้นี่เนาะ อ่ามันเป็นอ่าบ้านพักเนาะมันก็ทำเหมือนเหมือนกันนี่แหละเป็นเรื่องปกตินะครับผม แต่ว่าเท่าอ่าอยากให้ดีนู่นไปพักตรงนู้นดีกว่าตึกสูงๆนะ <laughs> ไปพักตรงนู้นจะดีกว่านะผมนะ ไม่ต้องมาพักหรอกตรงนี้มันแพงนะผมนะ แต่ว่าบรรยากาศดีครับผมนะบรรยากาศดีนะครับ แต่ว่าราคาก็อาจจะไม่แพงอย่างที่คิดก็ได้นะผมนะก็มาพักกันได้นะเชิญเชิญชวนมาพักกันได้เนาะ อันนี้เป็นหอพักสร้างใหม่ด้วยนะผมนะจะดีกว่านะผมจะดีกว่านะครับ นี่ผมก็จะมาลุยถนนหมู่บ้านบ่อยนิดนึงครับผมเพราะว่าบรรยากาศมันดีจริงๆนะผมอะ ดีจริงๆนะครับดีจริงๆดีมากๆเลยแหละนะผมแหมโอเค คือขนาดเรามาทำถนนอะไรนี่โอ้โหบรรยากาศสวยมากนะผมนะสวยจริงๆครับ โอเคครับผมมา สร้างอ่าอะไรล่ะสร้างตึก อ่าเขาเรียกว่าตึกอะไรวะ ตึกแพงครับผมตึกแพงนะเรียกว่าตึกแพงแล้วกันเนาะ นะครับผม เออไอไอด้านหน้านี่ไอด้านหน้าไว้สำหรับติดต่อหอพักครับผมนะแต่ว่าไอเอ่อไอตรงนี้ไว้สำหรับพักเลยครับผมนะสำหรับมาเช่าพักได้เลยนะครับใครอยากมาเช่าก็มาเช่าเลยตึกสวยดีนะตึกสวยดีแต่ว่าจะแพงกว่าไอตึกขาวตัวนี้นะผมนะราคาจะแพงกว่าเดือนละเอ่อสามสี่พันก็ว่ากันไปเนาะนะครับผมเออโอเคนะครับผมโอเคก็แพงอยู่นะเดือนนี้เอ่อหอพักตรงนี้นะผมนะโอ้มีแต่หอพักหรูๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วก็บ้านด้านแล้วก็บ้านด้านหลังฝั่งนู้นผมสามารถไปเช่าได้เอยไปซื้อได้นะซื้อซื้อหรือจะเอ่อจะเช่าก็ได้นะผมนะยังไงก็ได้ครับแต่ถ้าจะซื้อแต่ถ้าจะมีคนมาเช่าอีกก็เดี๋ยวจะไอ้นี้ไว้นะครับผมนะเดี๋ยวจะสร้างเพิ่มอีกนะผมเดี๋ยวจะสร้างเพิ่มอีกนะเออใครใครอยากซื้อเราก็จะสร้างให้ครับผมไม่มีคนซื้อเราก็ไม่สร้างครับผมนะตอนนี้มีคนซื้อไปแล้วสองหลังนะครับผมตอนนี้มีคนมาติดต่อซื้อเราสองหลังก็มีมาติดต่อซื้ออีกหนึ่งหลังครับผมมีมาติดต่อเพิ่มซื้ออีกหนึ่งหลังก็เดี๋ยวจะสร้างให้อีกไม่นานนะผมนะสร้างให้อีกไม่นานนะครับโอเคเดี๋ยวเขาไปติดต่อที่อื่นใหม่ <laughs> เออโอเคนะผมเออถอยถอยถอยนี่ผมถอยถอยเออโอเคนะครับผมก็ตรงนี้ก็ขุดนานนิดนึงครับผมนะภารกิจนี่ขุดนานนิดนึงนะครับแฟบนี่ขุดนานนิดนึงแหละนานพอสมควรเลยแหละนะผมเคยขุดแล้วนะผมเคยขุดแล้วนะผมนานมากครับเออโอ้บรรยากาศมันสวยดีนะทุกคนนะขุดนานมากเลยแหละนะครับผมโอเคโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยขุดมาขุดยาวนานแน่นอนนะผมนะภารกิจนี้นะครับก็ว่ากันไปนะผมยาวไปเลยครับยาวไปครับผมแวบนี่ผมขุดมาโอ้โหอะไรวะเนี่ยขุดยากชิบหายเลยเออคือมันต้องขับมุมมองภายในมันถึงจะขุดได้นะครับผมขับด้านนอกเลยขุดไม่เป็นเลยนะครับเออโอเคเดี๋ยวพาทำตึกนี้อีกครับผมนะอันนี้เป็นจะเป็นหอพักเลยนะแต่แรกจะเป็นเอ่อที่ติดต่อครับผมนะที่ติดต่อหอพักแต่อันนี้จะพักได้เลยครับผมนะจะพักได้เลยนะโอ้โอเคก็สวยดีนะบรรยากาศสวยดีนะผมบรรยากาศดีมากเลยนะครับเออแล้วมึงเออระวางท่อไปแล้วมาขุดแบบนี้มันไม่เจอท่อหรอวะ <laughs> เออไม่เจอท่อหรอวะแล้วจะวางท่อทำไมเนี่ยโอเคผมยาวไปครับผมนะครับยาวไปโอเคผมมาผมปึ๊บนี่ครับโอเคผมยาวไปครับผมนะครับชิวๆสบายๆครับเราชิวๆสบายๆครับ โอ้โอเคดึงเข้ามาผมปื๊ดนะครับผม จวดจวดครับผมจวดจวดครับปื๊ดแฟวนะครับดึงเข้ามา ปื๊ดโอเคนะครับผมแฟบนี่ครับผม ชิวๆสบายๆครับผมนะชิวๆสบายๆครับ โอเคยกขึ้นมาผมปึ๊บโอเคนั่นแหละอ่าฮ่าฮ่า จวดจวดครับผมจวดจวดครับปึ๊บนี่ครับเออนี่ครับ ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe นะผมนะนี่ครับ ขุดชิวๆเพลินๆไปผมนะชิวๆเพลินๆครับไม่มีอะไรมากครับผมนะ แค่งานขุดนะผมนะเป็นเอ่อขุดประมาณลงลงลึกประมาณหนึ่งเมตรครับผมนะประมาณหนึ่งเมตรได้นะครับ เขาจะทำเอ่อเป็นชั้นใต้ดินนะครับผม มันไม่เชิงชั้นใต้ดินหรอกเพราะว่ามันตึกมันไม่สูงครับผมนะมัน มันไม่ต้องทำลึกก็ได้นะครับผมตึกมันไม่สูงนะครับแต่ถ้าตึกสูงแบบไอ้นั่นอะต้องทำลึกครับผมตึกสูงแบบ อ่าตึกขาวอะนะครับผม ต้องทำลึกนะครับ ว้าวโอเค ชิบนี่ครับผมก็ตอนนี้ก็มีคนมาเช่าเยอะแล้วนะผมนะก็จะมีรถเอ่อวิ่งเยอะแยะมากมายเอาไม่มีรถแล้วเหรอ อ่ามันต้องไอ้นี่อ่ะ มันต้องไม่มีงานมันถึงจะมีรถนะผมมันมันถึงจะมีรถนะ อันนี้อันนี้คือเราทำงานอยู่ไงมันก็เลยมีไม่มีรถครับผมนะ ปึ๊บโอเคยาวไปนะครับยาวไปครับปึ๊บโอเคอย่างนั้นแหละ จดจวดครับผมนะครับจดจวดครับปึ๊บไฟ วับนี่ครับผมจดจวดจดจวดโอเค ชื่อเราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ย ทำไมนานซะเหลือเกินเนี่ยเพลินซะเหลือเกินเนาะ <laughs> โอเคผมเทไปเรื่อยๆนะครับอือหือปึ๊บ อ่าขุดคลิปเดียวไม่จบนะไออ่าตรงบ้านเนี่ย <laughs> โอ้ภารกิจแทบไม่ขึ้นเลยนะผมผมขุดเอ่อขุดขุดวันนั้นเนาะที่เราทำอยู่นั่นนะโอ้โหขุดอย่างนานนะผมนะโคตรนานนะครับ อือนี่ครับขุดโคตรนานนะผมว้าวแววนะผม โอเคผมยาวไปครับ ชื่อนี่ครับผมแป๊บนี่เออนะครับ จวดจวดครับผมจวดจวดครับชิวๆสบายๆครับปึ๊บนี่ครับ โอ้โหขุดนานจริงครับขุดนานจริงๆ ถอยถอยถอยนานมากครับผมนานมากครับปึ๊บ นานจริงๆครับแต่ว่าก็ต้องขุดให้มันเสร็จนะผมต้องขุดให้มันเสร็จนะครับใช้รถไถดันไม่ได้ครับต้องใช้แมคโครอย่างเดียวนะครับผม เออรถไถดันไม่ได้หรอกแบบนี้นะครับต้องแมคโครขุดอย่างเดียวครับปึ๊บ โอเคนะครับผม ผมชอบนะงานงานแบบนี้ขุดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะชอบดีนะสนุกดีนะผมนะสนุกดี อืม ช่วงนี้ก็อาจจะวนอยู่ถนนหมู่บ้านบ่อยนิดนึงครับผมนะ <laughs> เพราะว่างานอยู่ถนนหมู่บ้านเยอะครับผมนะถนนเอ่องานอยู่ตรงนี้เยอะนะครับ โอเค เมื่อกี้ก็ไปทำงานในนั้นมาผมนะงานเอ่องานถนนมาใช่ไหม หน้าบ้านนะผมนะ <laughs> ชิวๆนะไปเอาเงินสามแสนอยู่หน้าบ้านนะผมโอ้โหชิวซะเหลือเกินนะ เออโอเค ขอแค่มีเครื่องจักรก็ผมนะหาเงินได้สบายๆเลยนะ อืมโอเคนะปื๊ดดึงมาอ๋อ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเอ่อจบคลิปไว้สักสิบนาทีก็แล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาขุดกันต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะผม สำหรับเจ้าแคทนะครับวันนี้นะผม โอเคโอ้ยดูดันไปก็ดันไม่ได้ นี่ผมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทางเปลี่ยนทางมาเทฝั่งนี้บ้างนะครับ ดูดูดูโอเค โอ้จะหักบุ้งกีทำไมเนี่ย นี่ผมนะครับโอเค โอเคครับโอ้โห อะไรวะ โอ้ยเบื่อชิบหายเลยแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนครับสวัสดีครับ